สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกร
<laughs>
รายการในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์เอออืม มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิม นะ กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ แชร์แล้ว
ค่ะ กดไลค์กดแชร์และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ว อืม
กดไลค์กดแชร์และพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
ว
ข้างหน้านี้จะรู้เพียงแค่สามวันเท่านั้นนะคะ ภายในสามวันนี้นะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ ข้างหน้านี้เราจะรู้ไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะ ส่วนเรื่องสื่อเทพสื่อวิญญาณนะคะ พลังจิตไพ่เทพนะคะ แล้วก็ตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ สงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้น เราจะไม่ดูข้างหน้านี้ฟรีนะคะ เพราะว่าอาจารย์ท็อปบอกว่า
ถ้าเขาจะให้เราตรวจนะ ก็ต้องบูชาเราก่อน กดแชร์ออกไป
ยังไม่ได้แชร์เลย
คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ โดยที่มีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวตอบให้นะ ใครที่เข้ามาเดี๋ยวตอบให้รอแป๊บหนึ่งขออนุญาตแชร์ก่อน แชร์แล้วเดี๋ยวกลับมาตอบให้นะเอาเข้าใจเข้าใจรอก่อนแป๊บหนึ่ง นะ เดี๋ยวแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นแล้วตามด้วยคำถาม เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ประเดี๋ยวก่อน พอแชร์เสร็จแล้วเดี๋ยวจะตอบให้ อย่าลืมครับช่วยกดแชร์ให้ด้วยครับ เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับ นะเข้ามากัน
อ่าใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
อืม
แชร์แล้วค่ะ เอ่อเมย์ค่ะ ความรักครั้งนี้เป็นไงคะ มีแฟนแล้ว
ไพ่บอกมันเหมือนถูกเก็บไว้ซ่อนไว้ไม่บอกไม่กล่าวนะ ไม่แสดงออกเต็มร้อยอะไรเงี้ย
เราระวังเรื่องรักซ้อนนะคะ
ไม่ชัดเจนนะครับนะ ไม่ชัดเจน ถูกเก็บซ่อนไว้
เอ๊ะดูดูก่อนว่า คือต่างต่างฝ่ายเนี่ยมีใครหรือเปล่าอีกคนนึงนะคะที่ไม่ใช่อีกคนนึงอ่ะเอออย่างนั้นนะคะอันนี้พูดกลางๆที่สุดแล้วนะอ่า เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ
อืม อย่าลืมครับคนละเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
แชร์ นะ
บอกได้ว่าเขาอาจจะมีใครซ่อนไว้นะคะหรือเราอาจจะมีใครซ่อนไว้นะคะ
หรืออาจจะมีใครเก็บซุกอะไรบางอย่างซ่อนไว้โดยที่ไม่บอกกัน หรืออาจจะเป็นพ่อไม้มาแต่เดิมนะ ให้ดูให้ดีแล้วกัน
หรือเป็นความสัมพันธ์แบบปิดบังซ่อนเร้น
ไม่เปิดเผยให้ใครรับรู้ โดยที่มีท่านอาจารย์โอเป็นผู้รู้เห็นทุกอย่าง
ค่ะ ใครถามความรักสั้นๆขอสถานะด้วยนะคะว่าโสดแต่งงานหรือมีแฟนหรือ
เป็นชู้แอบเป็นเด็กเก็บนะ ติดต่อได้ที่ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ นะ ตามนี้ครับ แล้วก็ไอ ดีไลน์
คือ
เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับ
คือคำถามของคุณฝนเนี่ยควรจะถามไปคำถามเดียวไปเลยนะคะเพราะว่าเราเปิดแค่ไพ่ใบเดียวนะคะ
อ้าวเขาถามว่าอะไรคุณ
ถามว่างานที่ทำตอนนี้กับงานใหม่งานใหม่จะทำดีกว่ากันงานไหนจะทำดีกว่ากันงานที่ทำกับตอนนี้กับงานใหม่
อ๋อมัน มันเป็นสองคำถามมันมันเป็นสองใบ
มันมันต้องเปิดเปิดสองใบคุณลองถามมาเลยว่าอ่ะงานที่ทำอยู่ตอนนี้จะดีกว่างานใหม่ไหมคะหรือว่า
อืม งานใหม่ดีกว่า เอาแค่นี้อ่ะ
หรือว่างานใหม่ทำงานใหม่จะดีกว่ากันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ตอนนี้ผมบอกได้เลยนะ มีงานอ่ะดีสุดแล้วครับ นะ นะ เพราะฉะนั้นถามมาดีกว่าครับ ว่าจะเอางานใหม่หรือเอางานเก่า แค่นี้แหละ พูดมาตรงๆ นะ เราเปิดให้ภายใบเดียวนะครับกดแชร์แล้ว
เพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะถ้ามันไม่เหลือกว่ากว่าแรงจริงๆงานที่ทำประจำอยู่เนี่ยนะอย่าเพิ่งเสียไปเลยแต่ถ้าเกิดเขามีการแบบเช่นบีบให้เราออกอย่างเงี้ยมันก็จำเป็นนะอาจารย์ท็อป
มันดีอยู่แล้ว อืม
เออ ต้องดูนะคะต้องดูว่างานถามมาหนึ่งคำถามเลยค่ะนะ
มาแล้ว
ฮะ
มาแล้ว
อ่า
นะ
เห็นละ
โดยที่มีท่านอาจารย์เออ
ค่ะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
อ้าว แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะกดทีเดียวเลยเออ
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
อืม
กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อนอ่ะค่ะงานใหม่จะดีกว่างานเก่าหรือเปล่าคะเอางานใหม่ดีไหมนะงานใหม่จะเป็นไงมั่งอ่ะดูดิ
อืม มันก็ไม่
คือมันมันเอาตรงๆนะไพ่บอกว่าคุณจะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานนะคะขึ้นอย่างนี้อ่ะอ่า
เอาแค่นี้แหละจบ
นั่นแหละ
อืม
ขึ้นมาสรุปเลยนะคะ คุณมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานนะคะขอให้ได้งานใหม่ก่อนแล้วค่อยออกจากงานเก่านะคะไม่งั้นเดี๋ยวเคว้งนะอันนี้แต่ละดูแล้วอ่ะคุณได้เปลี่ยนงานแน่นอนนะคะ เป็นไพ่โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ ข้างหน้านี้เราจะรู้เพียงแค่ไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปเท่านั้นนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพ การเดินทางการศึกษานะคะ ถ้าเรื่องของไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ สงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ ใครอยากดูไพ่ยิปซีข้างหน้านี้ดูได้เลยค่ะ ดูคำว่าสดสีแดงนะคะ ถ้ามีคำว่าสดสีแดง แสดงว่ารายการสดอยู่สามารถถามได้นะคะ แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดสีแดงแสดงว่ารายการเป็นเทป ย้อนหลังนะคะ จะรายการจบไปแล้วถามไม่ได้แล้วนะคะ อ่ะบวยถามยังคะบวยบวยถามได้คำถามนะคะบวยบวยถามคำถาม คลิปอื่นไปแล้วนะคะ มาดูคลิปนี้ยังไม่ได้ถามนะคะบวย นะบวยมาแล้วค่ะ แชร์แล้วค่ะบวย การเงินจะเป็นเช่นไรบ้างคะ น้องบวยนะคะ การเงินจะเป็นเช่นไร โอ้ได้เงิน
มีเข้ามาครับเมตตามหานิยม
ได้เงิน ได้เงินอย่างแบบ happy อ่ะ happy เลยอ่ะ
เมตตามหานิยม
แชร์แล้วยุปีใหม่จะมีโอกาสใช้โอ้ต้องปีใหม่แล้วเหรอ
อ๋อเราดูแค่สามวันครับ
ดูสามวันเองค่ะ เมื่อกี้เราก็บอกแล้วนะ ดูสามวันนะ จะดูไหมหรือจะถามใหม่คะ เขาบอกว่าปีใหม่จะมีโอกาสใช้หนี้หมดไหมจ๊ะ
อืม
คือถ้าดูไปก็
ดูแค่สามวัน
สามวันอะ ดูจะดูไหมอะหรือจะเสียสิทธิ์นี้ไปนะคะ ถามมาใหม่ไหม ถามใหม่ไหม จะได้ดูภายในสามวันนะคะ
อืม
อะไรอ่ะ
เขาเข้ามาถามไง เราเลยตอบไปบอกมีสิ
โอ้ดีจังเลยท็อปเข้าตรงนั้นได้ โอ้ของเครื่องโอ้เข้าไม่ได้ ทำไมช้า
ไม่รู้
เดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ย กดเข้าไปดีกดเข้าไปแล้วรอก่อน อ้าวเห็นไหมหายไปเลย ท็อปไม่ยอมไอ้นี่ เข้าไปแล้วไม่ยอมไอ้นี่
ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
มาเดี๋ยวโอ้ดูข้างในเครื่องก็ได้ อยู่ในไหน เขามาทักในไหน ท็อปถาม
เมื่อเมื่อกี้นี่ไง
เขามาทักในไหน
ในในเพจเมื่อกี้นี้ที่เราทำไลฟ์สดไง เพจเอ่อชมรมอ่ะ
ตายิกยิกแต่ข้างซ้ายไม่เห็นยิกเลย กระตกกระตกเลย อ้าวเขาไปตอบแล้วนี่ อินอิน
อืม
รีบตอบทำไม เดี๋ยวว่าตอบเอง
อ่ะ มีคนถามเข้ามาอีกชื่ออะไร เจ็บ
แชร์แล้วแจ๊บ ผมกับแฟนจะเลิกกันจริงไหมครับ ทะเลาะกันไม่ดูค่ะ เรื่องเลิกกันไม่ดูนะคะ
ไม่ดูครับอืม
ถ้าถามว่าจะได้คืนดีกันไหมจะตอบให้นะคะ เพราะตามจรรยาบรรณแล้วเขาไม่ให้ดู คู่รักผาบาดหมางใจกันนะไม่ดีนะคะ
อ่ะเข้ามาครับนะเข้ามากดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะ ผมอาจารย์ท็อปนะครับก็มาดูแลรายการคู่กับท่านอาจารย์โอนะ ผู้มาเป็นประธานในรายการทุกรอบนะ ไหนดูซิมีใครถามอะไรว่าชื่ออะไรครับ เอ่อแชร์แล้วยุ
แชร์แล้วยุดวงโชคลาภเปิดยังคะ
เดี๋ยวดูให้นะ ยังไม่เปิดนะครับยังไม่เปิดนะคุณยุนะ อืม สวัสดีครับกดแชร์ออกไปครับจนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อแล้วพิมพ์คำถามเข้ามาได้นะครับสำหรับตอนนี้ ไหนดูซิ ทำไมขึ้นผู้แชร์ในอ๋อต้องกดแชร์ก่อนครับ
ทำไมไม่ขึ้นผู้แชร์ในแชร์
ต้องไอ้นี่ก่อนครับต้องมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อก่อนเออนี่ที่คือคุณต้องเปิดแชร์สาธารณะนะครับนะคือคุณไปแชร์จริงก่อน
คือ ให้กดแชร์นะคะแล้วตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเป็นรูปลูกโลกเป็นรูปสาธารณะนะคะแล้วเวลาคุณแชร์ออกไปแล้วเนี่ยเวลาคุณมาพิมพ์ตรงเนี้ยนะคะพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาเนี่ยมันจะมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อของคุณนะคะ
อืม
นั่นแสดงว่าคือยืนยันว่าแชร์แล้วจริงๆ สวัสดีนะคะ แชร์แล้วค่ะแนนค่ะ ยี่สิบอะไรนะคะ ไม่ต้องมีวันเดือนปีเกิดนะคะ ยี่สิบเจ็ด เพื่อนชื่อนุชที่ทะเลาะกันหนักเขาบอกจะตัดเพื่อน เราจะมีวันที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมกันไหมคะ
ตอนนี้ยังนะครับสามวันนี้ยัง
คือสามวันนี้ยังโกรธรุนแรงอยู่นะคะ ถ้าเกิดคุณให้ผ่านไปก่อนนะคะ สามวันนี้ยังไม่ดีเท่าไหร่ แต่เดี๋ยววันที่สี่มาดูใหม่นะคะ
อืม
ว่าจะดีขึ้นไหมนะ เพราะยังไงเนี่ยตอนนี้ดูเขาโกรธมากนะคะ อะไรอาจารย์เข้าใจนะคะ เวลามีปัญหากับเพื่อนนะมันทุกข์นะ แต่บางทีเราต้องให้เวลาเขาด้วยนะคะ เราต้องเข้าใจเขาว่าเขาโกรธเรานะคะ
น่าเสียดายนะครับผมนี่มีปัญหากับเพื่อนนี่ผมชินนะครับ
อืม
คือตัดเพื่อนทิ้งเลย <laughs> นะนะตัด
เข้าใจเขาคือตั้งแต่เด็กมาโอ้ เข้าใจเรื่องเพื่อนนะเราเวลาแล้วที่เรามีปัญหากับเพื่อนเราทุกข์ยังไงนะคะ แอนสามสิบสองจะสมหวังไหมคะ
อืม
มีคนคุยค่ะแชร์แล้วค่ะ จะสมหวังไหมมีคนคุย
ยังไม่แน่นอนเลย
เหมือนเขาคบแบบไม่ได้จริงจังอะค่ะนะ สามวันนี้อยู่ก่อนนะ
อืม
มาแนวบันเทิงแบบแนวแบบร่วมสุขแต่
เทพบันเทิง
ร่วมสุขแต่ไม่ร่วมทุกข์นะคะ
อืม
เออ
แนวเทพบันเทิง
แชร์แล้วค่ะ ปิ๊ง พี่เพนเขาแอบชอบหนูอยู่ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวดูให้แล้วกันนะ ใช่ครับถูกต้อง
ค่ะ เขาชอบเราจริงจังด้วยนะ แชร์แล้วค่ะกาย เมื่อไหร่ชีวิตหนูจะสบายกว่านี้คะ รู้สึกว่าจะทนจะเหนื่อยกับอะไรมากๆเลยค่ะ
ถ้าคุณอยากสบายคุณผมขอผมขอแนะนำให้คุณสวดพระคาถาเงินล้าน เสริมดวงเสริมราศีนะเข้ามา
อย่างน้อยก็อยากให้ชีวิตดีขึ้นก็สวดมนต์มันจะดีขึ้นจริงๆนะคะ
อืม นะสัมปจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพคาปรยันติพรหมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาพุทโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวหเตพุทธมาอาอุณโมพุทธายามเวเรชโยเวเรโคนายังเวเรหิงสาเวเรทสีเวเรทสามเวเรชโยพุทธสามานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร อืม คือคุณคุณเชื่อผมสิ
อ่ะ แชร์แล้วฟิล์มสามีคิดยังไงเขาจะง้อเราไหมคะ
มาถามค่าพิธีกรรมอีกแล้วเหรอ
ฟิล์มสามีคิดยังไงเขาจะง้อเราไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าแป๊บหนึ่งได้ไหมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อืม
แป๊บหนึ่งแล้วรอแป๊บหนึ่ง
อืมอืม
แชร์
อืม
ฟิล์มค่ะสามีคิดยังไงเขาจะง้อเราไหมคะ
ก็เดี๋ยวมาง้อครับ
เดี๋ยวเขาจะมาคุยกับคุณน่ะได้คุยกันแน่นอนค่ะไม่ต้องกลัวนะ
เดี๋ยวผมดูเวลาก่อนนะ ผมว่าน่าจะเลยเวลามาแล้วล่ะ
แชร์แล้วค่ะเฟรชทำยังไงกับชีวิตตอนนี้ดีคะรู้สึกไม่ค่อยโอเคอ่ะดูสิ
ก็ ภาวนาครับปล่อยจิต
คือคุณอ่อนไหวค่ะไพ่ขึ้นมาเนาะคุณอ่อนไหว
สวดสวดมนต์สวดพรเสริมดวงเสริมราศีโดยท่านอาจารย์โอ
ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะคะ เพียงแต่จิตใจอ่อนไหวจะทำให้ไงให้เข้มแข็งขึ้นก็ลองสวดมนต์ดูนะคะ
อืม
สวดคาถาเงินล้านเนี่ย ดีนะ
อืม
จะทำให้มีโชคมีลาภนะคะ
อืม
แล้วต้องสวดทุกวันด้วยนะ ถ้าสวดทุกวันนะคะ จะเห็นผลนะคะ คุณปิ๊งเหรอ ปิง ปิง ปิงมณีจันทร์ขอบคุณค่ะ อ่ะ อาจารย์ทำอยากคุยแชทแล้วมา
อืมไปแล้วครับนะสวัสดีครับ
จบรายการก่อนนะคะ สวัสดี